คนเยอะนิดนึง
โอเคเนาะ หมดยังพร้อมไหม
หมดแล้วพร้อมไหม อ้าวพร้อมก็ อ่ะ
โอ้ย สัมภาษณ์ก่อนนะลูก
ไอ้ครับ
สัมภาษณ์ก่อนนะ
ได้
แม่นะ
อ้าวโอเค
ตีนะ
5 4 3 2ไปเนาะ
อ่า
อ่ะ
เด็กๆทักทายทุกคนหน่อยครับ
ครับ
7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Nine because you and ใช่สวัสดีครับพวกเราบัส โอ้ย
วันนี้เป็นหนุ่มหล่อสายแฟชั่น
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มาในนามของ Off-White ครับ น้องพีมา
มาในนามของ Marc Jacobs ครับ
ครับ
ก็ งาน VogueFestxGQPlayground นะครับ ก็เป็นงาน GQ 10 ปีครบรอบ พวกเราก็ดีใจที่ได้มาในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ฝากลุคในวันนี้ด้วยครับ
เหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะพวกเราสองคนวันนี้เราแบบ
วันนี้ลุกอะไรยังไงเออ
ลุคแบบไหนบ้าง
เอาจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงาน GQ นะครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นตัว represent จากในวง BUS X กันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเกียรติมากแล้วถ้ามีอีกก็อยากให้ชวนเพื่อนๆมาด้วยครับ
ครับ
เขาเลือกมาจากอะไรความหล่อ
ก็น่าจะเลือกมาจากน้องพิมพ์ก่อนนะ
ผมว่าอยู่ที่โอกาสแล้วกัน
อ่า
ผมว่าในวงเรามีอีกหลายคนที่ present ได้ดี แต่ว่าพวกเราได้รับโอกาสก่อน พวกเราก็ครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆพี่ขุนนี่เขาเป็นแบบว่า so hot นะเขาออกงานถี่มากช่วงนี้
ใช่ผมก็ดีใจไงได้มากระทบไหล่กับพี่ขุนเนี่ย
อุ๊ย ครับขอบคุณมาก
หรือว่ามาสองคน
นิดนึงครับนิดนึง
มากับรุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้หรืออะไร
โอ้ยอย่าชมมากครับเขินเขินเขิน
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้คือออกงานถี่พวกเราแบบว่าเตรียมความพร้อมในการออกงานแต่ละวันยังไงเอ่ย
เอาจริงๆถ้าพูดเรื่องงานนี่ผมรู้สึก enjoy ขึ้นนะรู้สึกว่าการได้ออกงานเยอะมันถ้าตัดเรื่องความเหนื่อยความอะไรออกผมรู้สึกว่าการได้ออกงานบ่อยๆมัน enjoy มันถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละแต่แบบ มันได้แบบประสบการณ์แล้วพอมันได้ประสบการณ์รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอย่างแบบมาสัมภาษณ์สื่อผมรู้สึกผมเก่งน้อยลงนะแบบคุยกับพี่ผมเจอพี่บ่อยเนี่ย
อืม เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนเมื่อวานจริงๆเมื่อวานที่ไปงาน Q Face มาใช่ไหมหลังจากสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บคุยกับน้องพีมน้องพีมคุยกับผมกับเพื่อนๆกันเองว่ารู้สึกแบบสัมภาษณ์สื่อเวลาออกงานอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเก่งน้อยลงอะไรเงี้ยคุยเก่งขึ้นอะไรเงี้ย
คือเฟส คุยเก่งขึ้นเมื่อก่อนจะ เกรงๆฮะเอาผมคุยได้ครับ
ให้ชั่วโมงบินก็ได้นะพี่ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะแล้วของทีมล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับถามว่ามันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าพอแบบเราซ้อมมาเยอะแต่ว่าเราได้เจอแบบแฟนๆหรือว่าได้มาออกงานเจอ สังคมใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่แต่ในห้องซ้อมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนแบบชั่วโมงบินเราเยอะขึ้นในการออกงานแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในแบบสัมภาษณ์ด้วยอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วคือบัสเป็นงานไหนที่ห้างแตกตลอดทุกครั้งเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณ BS แล้วก็ทุกๆคนที่มาดูเลยครับเอาจริงๆก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วย แล้วก็เอาจริงๆดีใจแล้วกันที่ทุกครั้งได้เห็นทุกคนมาดูโชว์พวกเราได้มาดูตามงานพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสอีกก็
ใช่
รอเจอได้ครับ
เอาพูดถึงอันนี้เลยซิงเกิ ใหม่เมื่อวานมีปล่อยรูปปล่อยอะไรไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนมาเป็น
ฮะ
อุ้ย
ภาพเป็น
อ่ะ
ไม่เป็นไรเป็นแบบว่ามากันเท่ๆเป็น black กันมาเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
น้องพีมอยากพูดไหมฮะ
ก็บอกว่าผมบอกไปแล้วในงาน Q Fest เมื่อวานว่าเราจะกลับมาแบบว่าเป็น BUS ที่ทุกคนไม่คุ้นเคยแน่นอนไม่คุ้นตาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็ปล่อยมามีครึ่งหน้าเหรอใช่เป็นแบบหน้าครึ่งซีกของพวกเรา
เป็นครึ่งหน้าครึ่งหน้า เมื่อวานโชว์สันกาววันนี้โชว์หน้าครึ่งซีก
ใช่ ใช่แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า
พรุ่งนี้
inner แบบเราไม่เหมือนเพลงเก่าๆที่แบบปล่อยมา
ครับ
อ่าฮะคอนเซ็ปต์มาขนาดนี้มันจะเป็นยังไงคะ BUS จะเท่แค่ไหน
ก็คนที่ชอบโกหกก็ฟังเอาไว้นะครับ
<laughs>
ว่า นั่นแหละครับไปรอฟังเพลงครับมันคอนเซปต์คือโกหกแน่นอน
เป็นคอนเซ็ปต์ว่าคนโกหกเหรอ
เป็นคอนเซปต์ฟาดคนโกหกไหมก็ให้ไปเดาต่อกันเองครับผม
คนโกหกนะ ไปเดาต่อก็ได้
ยังไงซิยังไงซิพี่
ก็ใช่ครับผมมาในคอนเซ็ปต์แบบ dark dark อ่ะ
ดังนะ
เห็นดูจาก background อะไรเป็นสีดำๆก็น่าจะเดาๆกันได้ว่า inner เพลงน่าจะประมาณไหนอะไรเงี้ยใครที่โกหกก็ฟังไว้ครับผม
เออเห็นคอนเซ็ปต์ครั้งแรก
เอาจริงผมน่าสนใจนะเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ทำเพลงซิงเกิลของพวกเรามาครับมันเป็นเพลงแนวแบบว่าออกแนวมีความแบบเป็นเด็กๆน่ารักซนๆอะไรใช่ไหมเป็นเด็กเด็กเด็กซ่าๆเด็กแบบหลังห้องชอบซนชวนพี่สาวจีบอะไรเงี้ยฮะแต่แบบเพลงใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยครับเป็นเพลงอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกโทนหนึ่งของพวกเราเป็นอีก
อืม อืม
character หนึ่งของพวกเราที่เอาจริงๆแล้วพวกเรายังไม่เคยได้แบบลองทำแบบเราจะมาในมาดที่มัน ปานดาราโก้มากขึ้นเท่มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่
ใช่ครับแล้วความเป็น BUS มันแบบพวกเรามันคุยกันตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้โตใช่ไหม
อ่า
เมื่อไหร่เราจะโตสักทีแต่ซิงเกิลนี้ผมว่า มันเหมือนแบบสมใจอยากอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบได้โตแล้วได้แบบ
ก็คือเป็นน้องเล็กนะ
เอ้ยไม่แต่ว่าเราคุยกันว่าเออเพลงนี้เข้าทางเราละเออ
ส่วนอันนี้เขาเป็นพี่ปองเหรอ
อุ้ยผมเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
<laughs>
ไม่ธรรมดา
มือทันไหมอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วยังเป็นน้อง
น้องชาย
ผมว่าการรับมือไม่ทันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง ในรอบนี้แล้วกันบอกว่าเขาตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
แต่ที่แน่ๆแพรวๆทุกคนนะเดี๋ยว
รอดูได้เลยครับรอดูได้เลยฮะ
ต้องรอดูครับ
อ่ะถามถึง คอนเสิร์ตเนาะที่เดี๋ยวเราก็จะไปน็อกๆกันแล้ว
คอนเสิร์ตครับ ครับผม
ถึงไหนแล้วคะยังไงบ้าง
น้อง
ก็อย่างที่อัปเดตไปเมื่อวานก็ยังกำลัง
อืม
เมื่อวัน
ซ้อมอยู่ครับผม
นิดเดียวไงเลยอยากจะรู้วันนี้จะ spoil อะไรได้
spoil ให้เมื่อวานนิดนึงแล้วกันเมื่อวานหลังจากเราสัมภาษณ์เสร็จนะพี่เรากลับไปซ้อมร้องเพลงต่อ ถึงแบบดึกเลยถึงตีหนึ่งเลย
ถึงตีหนึ่ง เฮ้ย บอกเวลาด้วยนี่
บอกเวลาด้วยอะไรอย่างเลยแต่คือเราก็แบบว่าอยากให้มันออกมาดีครับก็เลยซ้อมมันดึกทุกวันแล้วก็
อ๋อ
หวังว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนในแต่ละภาคครับจะได้รู้จักพวกเรามากขึ้นแล้วก็อยากเหมือนไปเยี่ยมเยือนท้องถิ่นบ้านเขาด้วยในครั้งนี้
เรามีความแบบว่าพอเป็นแต่ละภาคที่มันต้องแตกต่างกันแล้วเราจะเตรียมอะไรยังไงแต่ละภาคแบบพิเศษยังไงบ้าง
ผมให้พี่เดาเลยไหมกันว่าแบบว่าอย่างอาหาร
<laughs>
พี่ไม่ได้ไปดูด้วยสิ
แบบ อ้าว
ภาษาต้องมาไหม
อะไรนะครับ <coughs>
ภาษา
อะไรนะ
ก็อาจจะแบบปรับเนื้อให้เป็นภาษาแบบเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้ไปเดาต่อแต่
อาจจะเป็น ดนตรีถ้าเราเดาได้แนวดนตรีแบบไปภาคไหนก็ไม่รู้นะเ
แนวดนตรีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
ภาคใต้ยังไงภาคใต้ยังไงภาคใต้ยังไงครับ
ดี๋ยวผมพูดแล้วคาดหวัง อ้าว
แหลงอะแหลงอะ
ก็ไม่แหล่ดิแหล่อีสาน
แหลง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 
อ๋อแหลงอ๋อในภาคใต้อะแหลงแหลง
อ่าภาคใต้
แบบมีความทองแดงทองแดง
อ่า รอเลย
เลยไหมฟอนเลยไหม
เออฟ้อนเลยนะ
<laughs>
ก็สบายดี
ฟอนเหนือ
เอาน้ำพริกหนุ่มขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยอ่ะภาคเหนือ
เจ้า น้ำพริกหนุ่มก็ไม่ได้
ยังไงมันแซ่บตามอาหารแต่ละภาคเนี้ยเหรอ
ก็เรียกว่าจัดจ้านเลยดีกว่าพี่ใช่ครับ
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะ
อ่า
โอ้โหอันนี้เขาไม่ธรรมดานะแพรวๆสุด
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่าเดี๋ยวจะขอถาม น้องขุนถึงที่ไปขึ้นคอนเสิร์ต
ครับผม
พีพีมาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เอาจริงๆรู้สึกเอ็นดูพี่ๆเขาครับคือ
เอ็นดู
ไม่คือในมุมเราอ่ะแบบเคยอ่ะเอ็นดูทั้งพี่และเอ็นดูทั้งเราแล้วกันคือเราเอ็นดูพี่เขาที่เห็นพี่ตั้งแต่แรกอะครับคือตอนแรกพี่เขายังเหมือนเพิ่งปล่อยซีรีส์มาเพิ่งแบบเริ่มทำแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะจนวันนี้พี่เขาได้มีแบบเป็นคอนเสิร์ตคู่กันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเราเห็นเขาแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบร่วมงานกับเขามาด้วย
แล้วทำไม
แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเขาก็ชวนเรามาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยก็เอาจริงอยากขอบคุณพี่พีพี่กินด้วยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบว่าชวนผมเข้ามาใน มาเป็นส่วนร่วมหนึ่งในคอนเสิร์ตด้วยแล้วกันครับ
แต่เหมือนเขาขาดขุนไม่ได้เลยนะไปไหนมันต้องแบบต้องมีคนด้วยนะเขาก็รัก
ก็เหมือนกับหมูแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มอะฮะ มันก็ขาดกันไม่ได้พี่
ใครเป็นน้ำพริกหนุ่ม
ผมเป็นแคบหมูแล้วกัน
แต่ว่าไวรัลที่ออกไปก็คือคลิปที่เราแบบจับมือกับพี่พี
โอ้ยก็คิดถึงก็คิดถึงเดินจับมือเฉยแบบก็ครับเขินครับ
ไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่ไหมเราจับมือ
อะไรนะครับ
เจ้าที่แรง
ไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่ไหม
ก็กลัวครับ ครับผม
เราได้พลังหรืออะไรจากแบบการที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตของ
เอาจริงๆขึ้นคอนเสิร์ตพี่พีพี่กินก็เอาจริงรู้สึกเหมือนกลับบ้านเก่า รู้สึกว่า เจอทุกคน energy เวลาแบบผม bye bye เขามาอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นเล่นกับเขาเขาก็เล่นด้วย รู้สึกว่า แฟนคลับพี่พีพี่กินนะครับเป็นกลุ่มคนที่แบบรู้สึกว่าเขามอบพลัง energy ให้เราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากเล่นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยแบบว่ามันได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบสนุกอะตอนนั้นไปกับน้องไทยใช่ไหมครับแบบว่าหลังจากลงมาจากคอนเสิร์ตแบบคุยกับไทยเฮ้ยไทยสนุกมากเลยว่ะแบบมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบให้แบบมวลความสุขกับเรากลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น้องพีมนะคะได้ไปดูด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ รู้สึกว่าตอนไปดูก็เหมือนได้ไปเรียนรู้ศึกษางานแล้วกันว่าแบบศิลปินแบบที่แบบ
เพิ่มพลังไหม
เป็นรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยเขาทำงานกันยังไงก็แบบเราเจอพี่กิ้นอะไรเงี้ยพี่พีพีอย่างเงี้ยเราเล่นกันอย่างเดียวไม่ค่อยเห็นใน part ที่แบบเขาทำงานจริงจังพอไปดูเขาแบบว่าเขาคือศิลปินตัวจริง
เขาไม่ทำงานจริงจังเหรอ
คือแบบไม่เราสนิทกันไงเราก็แบบเจอกันเราก็เล่นแบบกับพี่กิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตามปกติครับ
ผมก็แบบไม่ได้เคยมานั่งร้องเพลงกับแกแต่พอเห็นแกไปร้องเพลงบนเวทีก็เก่งอะไรเงี้ยศิลปิน
เดี๋ยวถามเราสองคนกันเนอะวันนี้ถึงบัสซิ่งที่ใกล้จะถึงใน
บัสซิ่ง
EP สุดท้ายใช่ไหม
ครับ
พรุ่งนี้
เป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่ามีตามรอยแปลรัก แล้วแถมก็คือยังแถวแถวบ้านน้องพิมด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับภูเก็ต
โซนนั้น
ภูเก็ต
แถวใต้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงซิ spoil นิดนึงใกล้แล้ว
ก็
ไป
มันมี
บา
คือ
อะไรบ้าง
สไปบาส
ก็โอ้ยก็แบบว่าใครแบบเป็นแฟนคลับแปลรักหรือยังแบบยังไม่ move on จากแปลรักผมบอกเลยว่า BUSSING EP เนี้ย ฉ่ำ
ซ้ำเลย
ฉ่ำแน่นอนพี่บอกเลยใครใครแบบรอคอยบอกเลยว่าวันเสาร์เนี้ยเตรียมแบบเอา
จะได้เห็นอะไรจะได้เห็นอะไร
คือบนโต๊ะเนี่ยเตรียมข้าวมาแล้วเปิดทีวีช่องแบบช่องวัน31รอเลยแล้วกินข้าวไปด้วยดูพวกเราไปด้วยนี่บอกเลยแบบข้าว
กับข้าวเป็นอะไรกับข้าวเป็นอะไร
กับข้าวอะไรก็ได้อ่ะหมูฮ้องหมูฮ้องก็ได้
หมูฮ้องหมูฮ้องนี่ ไปภูเก็ตกินหมูฮ้อง
หมูฮ้องก็ได้บอกเลยว่าข้าวมื้อนั้นจะเป็นข้าวมื้อที่พี่อร่อยที่สุดในแบบวันเสาร์นั้นเลยพี่
เอ อก็พูดไป
ต้องเตรียมโอเอ๋วไหมต้องเตรียมโอเอ๋วกินด้วยไหม
ก็ได้ครับถ้าพี่แบบสะดวกกินของหวานตามอะไรเงี้ย
ก็ได้ครับ ได้ แล้วแต่พี่เลย
แล้วพีมล่ะเป็นยังไงบ้างพอได้ไปเยือนอีก
โอเคก็ ผมมาดูแปลรักอยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้พูดเรื่องจริงดูแปลรักอยู่แล้ว FC พี่ขุนด้วยเมื่อก่อนแล้วก็แบบได้ไป
เขาเล่นเป็นอะไรเขาเล่นเป็นอะไร
บาสไงเออตอบตีนี่เขินเลย
อ่าจำได้
อ่ะก็ดีใจที่ได้ไปทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบแสดงด้วยอ่ะ spoil อีก
อ่า
ก็คือมันจะมีการแบบว่า เออแบบให้เราแสดงเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมเราก็แบบไม่เคยเรียนการแสดง
จับมือแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็มาแล้วพรุ่งเนี้ย <laughs> แล้วก็แล้วแบบได้แสดงอะไรก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยแบบอันนี้คือไปตามรอยเขาเลยไงแบบสถานที่เลยอะไร
อ่า
ใครเป็นเต๋ใครเป็นเต๋
ใครมันสลับกันไป
มันมีเวลอุ้ย
บอกอีก พอแล้วเหอะ
อ่ะ ทุกคนบอกว่าจะให้พี่ถามเรื่องวงจนกว่าน้องจะ spoil
อ่ะ
ครับ
พี่รันอยู่ไหนพี่รัน
อ่ะ
ครับวงใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะทิ้งท้าย
ก็อย่างที่อัปเดตล่าสุดไปครับเมื่อวานเลยก็เพิ่งบอกไปว่าเรากำลังอยู่ใน process ที่เลือกอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาทรงไหนจะเอาด้านจับแบบไหนจะเอาสีไหน
เออ สีไหน เอาจริงตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานแล้วพี่
จริงครับ
แบบหมายถึงว่าคือแบบ
แสดงว่าเลือกได้แล้ว
ใช่คือพี่เขาไปโรงงานแล้วถามพวกเราแล้วเอาสีไหน
อ่า
เราก็เลือกไปแล้วว่าสีไหน
เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
ผมเลือก3คุณเลย
อ่ะผมเลขหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราได้ข้อสรุปว่าสีไหนอะไรผมว่ามันน่าจะแบบอยู่ใน process ที่แบบกำลังจะมาแล้วอะไรเงี้ยให้ทุกคนรอนิดนึง
จะมาแล้วจะมาแล้วอยากให้อดจออดจออดรอใจอีกนิดนึง
อดใจรอ
อ่ะทิ้งท้ายเนาะไหนๆเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ที่BUS 12 คนใกล้ออกแล้วฝากเลยค่ะให้แฟนๆรอติดตามตลอดระยะเวลาที่จะปล่อย
พีมไหมน้องพีมไป
ก็อยากจะฝากถึงคนที่ โดนโกหกมาหรือว่าแบบชอบโกหกคนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกคนมาฟังนะครับ
อ่ะ
Liar วันที่ 11 กันยายนนี้ผมบอกเลยว่า BUS เนี่ยจะมาแบบที่ inner ไม่เหมือนเดิมแล้วพวกเราจะโตขึ้นแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามรอดูความแซ่บความเดือดความดุดันนี้นะครับ ครับผม
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ว่า
ขอซับอย่าง